สวัสดีนะคะ ชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันย์มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ การงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักของคุณนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ว่าเออชีวิตจะเป็นยังไงนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งมาดูกันเนาะไพ่ตัวตนของคุณนะคะใบแรกเลยเนาะได้ไพ่เด็กไม้นะคะ มีโอกาสเนาะในบางคนอาจจะได้มีการเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นที่เรียนใหม่นะคะ หรือว่ามีการลงคอร์สเรียนอะไรใหม่ๆบางอย่างที่คุณมีความสนใจนะคะ ปักนี้จะเป็นปักที่ตัวคุณเองค่อนข้างมี passion กับการทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีเรื่องบางอย่างให้คุณแบบสนใจนะคะ อยากรู้นะเข้ามาได้นะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของการที่คุณจะมีคนใหม่ๆเนาะที่เป็นลักษณะของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนมีแบบเขาเรียกว่าเป็นคน หัวทันสมัยชอบเรื่องราวอะไรแบบใหม่ๆอยู่เสมอเป็นคนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาประมาณนี้เออเข้ามาหาคุณนะคะ ได้เหมือนกันเนาะในปักนี้นะ ซึ่งเรื่องเด่นๆนะคะ ที่มีโอกาสเกิดกับคุณนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะไพ่ขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้ดีลนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์เนาะกับผู้หญิงที่มีอายุ มากกว่าคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ผิวขาวอ่ะเออกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนแบบทำสีผมโทนสว่างก็ได้เนาะที่จะได้ดีลกัน ซึ่งมันเป็นการดีลกันในเรื่องของ job งานนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ new job กับ career เนาะ คืออาจจะมีดีลกันในเรื่องของงาน คือคุณอาจจะมีการไปสมัครงานแล้วได้ดีลกับคนนี้ แล้วก็เออเขาให้โอกาสทางการงานกับคุณอะไรเงี้ย ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไพ่บอกว่า อารมณ์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับคุณ แล้วก็ความรักของคนในบ้านคนในครอบครัวก็สำคัญด้วยเช่นกันนะในปักนี้นะคะนะสำหรับชาวธาตุดินนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลานะคะกับคนที่บ้านกับคนในครอบครัวด้วยนะ อืม แล้วก็มีโอกาสนะคะที่อาจจะมีคนที่แบบมีนิสัย แบบไม่ได้เรื่องอ่ะ คือในนี้มันเป็นแบบนิสัยโง่ๆนะ แต่เราจะไม่ใช้นะคะ เป็นเป็นคนแบบไม่ได้เรื่องอ่ะ เออ ในชีวิตของคุณเนาะ คือคุณอาจจะได้เจอคนแบบนั้นนะคะ ในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็ไพ่บอกว่า be careful นะ do not take risks นะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเออมันมีความเสี่ยงนะคะ ให้ระวังเนาะ แล้วก็ให้ป้องกันให้ดีนะคะ เพื่อเราที่จะไม่ได้แบบรับความเสี่ยงนั้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็อาจจะมีคนที่เขาค่อนข้างเก่งมากๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ในปักนี้นะ อย่ามองข้ามนะคะ ให้ทำความรู้จักเขาไว้เนาะ แล้วก็ไพ่บอกว่ามันเป็นไพ่ Psychics นะ ability นะคะ หมายความว่าสัปดาห์นี้ให้คุณเชื่อนะ ในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะนะ เพราะมันจะตรงและแม่นยำมากๆนะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูกันสำหรับคนธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรเรื่องการงานของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ จริงๆเรื่องการงานมีโอกาสเนาะที่คุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่โดยสถานการณ์การงานหากใครก็ตามที่ทำงานประจำอยู่ก็ เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา อาจจะมีการเดินทางบ้างแล้วทำให้คุณแบบเออมีความสดชื่นมีความเฟรชกับงานที่ทำบ้างนิดหน่อยหรือว่าได้ผจญภัยบ้างเนาะแต่สุดท้ายมันก็จะเป็นแบบกลับมาก็เหมือนเหมือนเดิมอารมณ์ทรงๆเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะอืม การเงินนะคะตรงนี้นะที่ขึ้นมามีโอกาสนะคะที่อาจจะมีบางคนมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้เนาะเอออาจจะมีโอกาสถูกเลข ถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยเอ่อถูกสล็อตหรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสในด้านของงานเสริมบางอย่างเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรหรือเป็นลักษณะของอาจจะมีผู้หญิงให้โชคทางการเงินกับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้หญิงมาให้ของมีค่าบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ กับคุณนะสำหรับชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะซึ่งมันเป็นลักษณะวงจรการเงินของคุณเนี่ยหลังจากนี้มันจะมีแบบดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆ แอนมองว่าอาจจะมีพี่น้องคุณแม่คุณพ่อนะคะ ที่เขาสามารถช่วยเหลือการเงินของคุณได้นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ แค่คุณอาจจะต้องรู้จักเทคนิคในการที่จะขอเงินหรือว่า <laughs> ในการอ้อนนิดนึงแค่นั้นเองนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นนารีอุปถัมภ์นะในเรื่องของการเงินนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะ สุขภาพนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ให้ระวังสุขภาพเนาะเกี่ยวกับพวกอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ประจำเดือนมามากผิดปกติเนาะเออให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองนะคะ ระบบเลือดในร่างกายตรงนี้ได้นะสำหรับธาตุดินแล้วก็ระวังนะคะ หากใครก็ตามที่เดินทางนะเดินไม่ดูเดินไม่ระวังระวังอุบัติเหตุล้มหกล้มนะคะ เจ็บข้อเท้าข้อขาแล้วก็บางคนให้ระวังในเรื่องของการได้รับการผ่าตัดนะคะ แก้เคล็ดโดยการเอออาจจะไปเข้าโรงพยาบาลเนาะ check up ร่างกายนิดนึงได้นะคะ ตรงนี้เราก็ให้ระวังในเรื่องของของมีคมอาการปวดหลังนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะสิบดาบนะคะ ให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะสำหรับธาตุดินนะคะ มาดูการความรักคนโสดนะคะธาตุดินเนาะคุณได้ไพ่ Destiny นะได้ไพ่สองเหรียญสิบเหรียญแล้วก็ห้าถ้วยอืมมีโอกาสนะคะ ที่อาจจะมีคนเก่าๆนะคะ ที่คุณผูกพันกับเขาเขาผูกพันกับคุณมากๆอ่ะวนกลับมาหากันได้นะ เพราะไพ่มันขึ้นเป็นไพ่แบบโชคชะตาพรหมลิขิตที่คุณกับเขายังมีความผูกพันกันอยู่ตรงนี้นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมาคนโสดเนาะอืม นะคะ มันเป็นเรื่องที่คุณกับเขายังต้องได้เจอกันยังต้องได้คุยกันอยู่ตรงนี้นะ ก็มีโอกาสในบางคนที่แบบเออคนเก่าๆที่คุณยังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่แบบกลับมานะคะ ได้เนาะกับในบางคนถ้าเป็นธาตุดินที่ไม่เคยมีคู่มีแฟนไม่มีคนเก่าโสดสนิทมาตลอดก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณอาจจะมีใครสักคนนึงเข้ามาแล้วคุณรู้สึกผูกพันหรือถูกชะตากับเขา มากๆได้เนาะซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบเพิ่งเลิกลาในเรื่องของความสัมพันธ์มาแล้วก็เข้ามาคุยกับคุณแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สม่ำเสมอมากขนาดนั้นนะคะจะเป็นลักษณะที่ยังมีการไปไปมามาวนเวียนกันอยู่นะคะแต่คุณอาจจะค่อนข้างรู้สึกดีหรือว่าผูกพันกับเขาตรงนี้ได้เนาะส่วนคนมีคู่นะคะธาตุดินเนาะเออจริงๆมีโอกาสเนาะที่คุณและคู่นะคะจะมีการวางแผนเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีการปรึกษากันในเรื่องของงานมั่นงานแต่งอนาคตในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะหากใครก็ตามที่รอคอยอยากมีลูกมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้สมหวังอย่างที่คุณตั้งใจปรารถนานะสำหรับชาวธาตุดินนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาหากคุณรอคอยมานานนะคะมีโอกาสเนาะที่คุณจะได้ยิ่งถ้าใครบางคนมีการไปขอพรอธิษฐานเนาะในเรื่องของลูกนะคะว่าเอออยากมีลูกสักที มีโอกาสที่คุณจะสมหวังด้วยนะเออจากจากตรงนี้นะคะขึ้นมาจะเป็นเด็กผู้ชายเนาะธาตุดินได้นะคะพฤษภกันมังกรเนาะที่คุณจะได้นะคะถ้าเกิดว่าเออใครก็ตามแบบอยากท้องหรือมีลูกนะในปักนี้นะคะนะเออแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้คิดเรื่องลูกก็มีโอกาสว่าฝันของคุณจะเป็นจริงในเรื่องที่แบบโอ้เขาขอเรามั่นสักทีเขาขอเราแต่งงานสักทีเราคอยมานานอะไรเงี้ยหรือว่าเออเขามีการวางแผนอนาคตกับเราสักทีนึงอืมบางคนแบบได้ของที่ตัวเองอยากได้ด้วยนะคะเช่นคู่ของคุณอาจจะซื้อของบางอย่างที่คุณอยากได้หรือว่ารอคอยมานานหรือขอเขามานานอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ให้สักทีแบบเออปักนี้เขาจะซื้อให้คุณนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะก็จะประมาณนี้นะซึ่งมาดูกันนะคะว่าไพ่กำลังใจของคุณนะคะในปักนี้เนาะอืมของคนธาตุดินนะคะไพ่อะบอกว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับรู้จักมองและรับมือกับสิ่งที่มากระทบนะคะไพ่บอกว่าปักนี้เนี่ยหากมีสิ่งใดนะที่ทำให้ไม่พอใจนะคะลองมองนะว่าสิ่งนั้นนะมีข้อดีหรือมีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างนะคะเลือกมาสักสามสิ่งนะถ้าคุณหาไม่ได้นะคะก็ อืมอย่าไปยึดติดกับมันนะคะปล่อยมันไปเนาะเออเราจะได้แบบสบายใจมากขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะก็จบไปแล้วนะคะนะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะคะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย